ไปต่อ
ก้มเยอะๆ
บอกแล้วอย่าลง ถ้าไม่ลงก็สบายละ
เอาละครับ ขึ้นใหม่ได้แฮะ แสดงว่าไม่ใช่เกียร์สูง ใช้เกียร์ต่ำและแรงกดเอา สุดยอด สุดยอดสุดยอด ต้องก้มแบบนี้ถ้าเกิดไม่ก้ม ยกล้อครับยกล้อถ้าเกิดต้องก้มมากๆ โอเคสุดยอดสุดยอดหมดทางปูนแล้วโอ้เข้าทางลาบแล้ว
ฮะ
แม่ ใช้ได้ใช้ได้แข็งแกร่ง โอเคต่อไป ถึงทางปูนอีกแล้ว แสดงว่า ต้องมีเนิน